ตไหม ตกลงอะไรคือเห็น สติไง สติเนี่ยคือเห็นปรากฏการณ์หรือ phenomena ที่เกิดขึ้น การมีดวงตาเห็นธรรมเนี่ยคือการมีสติเห็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นตามความเป็นจริง แต่ต้องค่อยๆพัฒนาจนเป็นลำดับนะ พอเมื่อมีสติเห็นธรรมจึงเจริญในที่เรียกว่าสติปัฏฐานสี่ แล้วจึงมีความพร้อมเห็นสิ่งต่างๆ จึงเรียกว่าสติสัมโพชฌงค์อันนี้คือเพื่อเห็นแจ้งแล้วนะ ว่า ปรากฏการณ์ทั้งหลายที่เกิดขึ้นนั้นความจริงของธรรมชาติเป็นอย่างไรแล้วนะ แล้วหลังจากนั้นจึงเรียกว่าสัมมาสติ คือสติในมรรคมีองค์8เป็นการมีสติ ที่พิจารณาเห็นปรากฏการณ์ต่างๆทั้งหลายเพื่อใช้ในการพัฒนาชีวิตได้ถูกต้อง เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าแม้กระทั่งสติก็มีหลายขั้นตอนถึงต้องมีขั้นตอนการปฏิบัติธรรม นะ แล้วอีกอันหนึ่งคือที่เราเรียกว่า ต่อไปนะ ต่อไปอันหนึ่งที่เราต้องเข้าใจคือการเจริญสมาธิ หลายคนพอพูดถึงสมาธิ ก็ทำอะไรไปบางอย่างนะ ที่จริงเนี่ยในศาสนาพุทธเนี่ยพระพุทธเจ้าอธิบายไว้ ในสุภสูตร สมาธิมีสองอย่าง อันนี้แม้กระทั่งหลักวิชาการปัจจุบันก็อธิบายไว้ในโลกตะวันตก อันที่หนึ่งเรียกว่ามันตราสมาธิ พระพุทธเจ้าใช้ศัพท์ คำนี้เนี่ยหมายถึงสติที่ใช้ในการบังสมาธิที่ใช้ในการบังคับจิต อันนี้พวกพราหมณ์เนี่ยทำกันมาก่อน แต่จะเห็นได้ว่าสมาธินี่มีก่อนศาสนาพุทธ มีก่อนถึง1,000 กว่า 500 กว่าปี แต่จะเห็นได้ว่าพวกพราหมณ์เองก็ไม่มีใครตรัสรู้เลย พระพุทธเจ้าถึงตรัสรู้เป็นคนแรก เพราะเหตุที่ว่าพราหมณ์เนี่ยสิ่งที่ทำพระพุทธเจ้าใช้ศัพท์เรียกว่าตบะสมาธิ ก็คือมันตรา meditation เป็นการบริกรรม ของพราหมณ์เนี่ยจะใช้ศัพท์คำว่าโอมมาโอมมา ทางพุทธเราก็มาปรับในภายหลัง แต่วิธีการเป็นอันเดียวกันเนี่ยคือการบังคับจิต พระพุทธเจ้าบอกว่า มันตรา meditation เนี่ย ไม่ได้ช่วยในการเรียนรู้ และดับกิเลสไม่ได้ เพราะเราบังคับ เราพยายามบังคับให้จิตสงบ แต่นั่นเป็นการบังคับ บังคับอย่าลืมจิตเป็นอนัตตา ถ้าบังคับได้เราเรียกว่าอัตตา อันนี้หลักพื้นฐานเลยแก่นของศาสนาพุทธเน้นการบังคับจิต ใช้ได้ชั่วคราว ท่านพุทธทาสถึงอธิบายว่าเหมือนเอาหินไปทับหญ้า แต่ถ้าเอาหินออกหญ้าก็โตขึ้นมาใหม่กิเลสและการทำงานของจิตของมนุษย์ก็เหมือนกัน บังคับได้เฉพาะอยู่ในองค์ฌาน พอออกจากฌานแล้ว ก็มีปัญหาอีกเหมือนกันอันนั้นคือเรียกว่ามันตรา meditation นะ อันที่สองเนี่ยเราเรียกว่าการเจริญสมาธิอย่างมีสติภาษาอังกฤษเรียกว่า mindfulness meditation พระพุทธเจ้าจะใช้ศัพท์อันนี้ในพระบาลีทุกครั้งเลยบอกว่าให้เจริญสมาธิ มีสติเฉพาะหน้าเนี่ยคำว่ามีสติเฉพาะหน้าเนี่ยคือต้องมีสติอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นแม้กระทั่งการเจริญสมาธิสติก็ต้องมี แล้วสติอันนี้เนี่ยถึงมีพละเพราะเกิดจากสมาธิที่ทำให้จิตตั้งมั่น เนี่ย คนปฏิบัติก็ต้องเข้าใจด้วยนะฮะในรายละเอียดอันนี้มีปรากฏอยู่ในพระสูตรต่างๆนะ อันที่สามเนี่ยอย่างที่อาตมาอธิบายแล้วเมื่อเป็นสติบริสุทธิ์ จึงเจริญวิปัสสนาในสติปัฏฐานสี่อันนี้ถึงเรียกว่า Four Mindfulness Meditation Foundation เห็นไหมเพียงจะเห็นได้ว่าแม้กระทั่งคำว่าเจริญสติเจริญสมาธิก็มีรายละเอียด เนี่ยอันนี้ต้องมีความเข้าใจอันนี้มีข้อความปรากฏในพระสูตรต่างๆ นะขอสไลด์ต่อไป อันนี้คือรายละเอียดการปฏิบัติธรรมเนี่ยมีขั้นตอนและพื้นฐานก็จะเห็นได้ว่ามีชื่อพระสูตรกำกับไว้ทั้งหมดอันนี้มีเกือบถึง40กว่าพระสูตรนะอันนี้เป็นเรื่องรายละเอียดนะ ซึ่งรายละเอียดอันนี้เนี่ยเรื่องอย่างที่บอกแม้กระทั่งหนึ่งพระสูตรก็ต้องศึกษากันเป็นเวลานาน นะแต่ในนี้คือเนี่ยพระสูตรต่างๆที่พระพุทธเจ้าอธิบายไว้ในแต่ละขั้นตอนของการปฏิบัติธรรม นะอันนี้อาตมาก็เลยมีหนังสือให้ นะชื่อว่าเนี่ยการปฏิบัติธรรมตามคำสอนของพระพุทธเจ้าในพระสูตรต่างๆ อันนี้ก็หนา300กว่าหน้าอันนี้อาตมาก็มามอบให้กับทางสำนักงานแห่งนี้นะเผื่อใครที่สนใจจะศึกษาการปฏิบัติธรรมอย่างละเอียดซึ่งมีปรากฏเป็นข้อความในพระสูตรต่างๆนะอันนี้ก็สามารถมาขอรับจากทางหน่วยงานอันนี้ได้นะ